โอ้ hello สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผมเองฟิล์ม PPOF 3นี่นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's เราอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า NONSENSE นั่นเองนะครับผม Stage mod Hard ไปเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ hard ไปก่อนเลยแล้วกันเพราะยังไม่เคยเล่น มั้ง มั้งนะ มั้ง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  ถ้าซีนก็น่าจะมีอะมั้ง มีคำว่ามั้ง เจ็บคอ ฮะกูอ้วนอ่ะ What the
What the
ฮะ พูดแต่ลูกศรไว้มากนะ คือถ้ากดก่อนที่ลูกศรจะมามันก็จะ ผ่านไม่รู้มั้ง <laughs> คือหน้ามันเหมือนกับว่าตั้งคำถามว่า มึงระเบิดกำแพงบ้านกูทำไมถึงไม่เข้ามาทางประตู ทางประตูก็มีให้เข้ากดกิ่งก็ได้ ครับ โอเคผมกลับมาแล้วครับทุกคนพอดีว่าผมไปกินข้าวมานะ เพลงนี้มีชื่อว่าความรู้สึกทั่วไป ถ้าทุกคนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็คือฝนตกครับผม โฮเฮดฮอต โฮเฮดฮอต โฮเฮด โฮเฮดฮอตฮอต ฟัง แต่คือผมว่า ฮะ แป๊บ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  ไอที่พลาดไม่ใช่เลยนะเสียงเพี้ยน What the เสียงเพี้ยน <laughs> โคตรเพี้ยน แล้วก็ลืมบอกเพลงเพลงนี้มีชื่อว่าไฮไลท์ ผม โอ้เมื่อกี้โคตรเพี้ยน ไฮไลท์ของเขาจริงๆอะ <laughs> Nonsense เหงื่อตก ผมว่าพี่โป่งน่าจะปรับเป็น hard หรือเปล่าวะ ที่ตอนหน้านิดติดตอน นี่เป็นแบบทางโทรศัพท์มือถือนะ โอ้โห โคตรเพี้ยนแม่มเพี้ยนทั้งคู่เลยตอนสุดท้าย เพี้ยนทั้งคู่พากันเพี้ยนไอสัตว์ แล้วก็บอกว่าเพลงต่อไป อารมณ์เสียเพลงต่อไปไม่ชื่อว่าอารมณ์เสีย แบบ เครียดแบบ เอาง่ายๆก็คือเงียนอะ เมื่อกี้ before then เพิ่มเสียงสุดแล้วฝนยังตกแม่ม แต่พลาดเยอะนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นเพื่อน ตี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 ดาโรราโรโตราโตโตราโตโตราโต โว้ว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 ใจเย็นเพื่อน ไม่ต้องเงียนขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องเงียนขนาดนั้นก็ได้ โอ้โหเงียนมาแล้ว อู้แต่ไว นี่แหละคือชะตากรรมคนที่เล่น hard <laughs> เอาจริงๆนะชะตากรรมจริงๆอะ เอาหวาน nonsense <laughs> เอาว่ะแช็กกี้ว่ะ
Whoa, powers. I didn't know I had one.
แฮ่ ไอเวน โอ้ my god เดี๋ยว ใจเย็นเพื่อน ว้าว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  Come on man โอเค โอเค เพลงสุดท้ายไม่ใช่ว่า nonsense ครับผม เพลงสุดท้ายมันมีชื่อว่าไร้สาระเอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมกันด้วยนะครับผมอีกเกมนี้มือนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปอะไรต่อไปก็ช่วงนี้ไฟในนะฟังกินไม่ค่อยเล่นแล้วนะ บ๊ายบายครับ